มาหอดเด้อเรื่อย ก็ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ ยาย อ๋ออันนี้ แม่ มาแล้วเราดูมาเนี่ยอยู่กันแล้ว โอ้ย เนี่ยนางตายแล้วบ่ นิมิตเออพี่นวดไปกอดไปกอดกันไป รถเป็ดพูดเด้ โอ้ไปกินเราโอ้ยไปยินหนัง
<laughs>
วันที่
ค่ะ เราก็ยังขายสินค้าอยู่นะจ๊ะ อาชีพของเราคือ <laughs> ค่ะ ก็เป็นการช้อปปิ้งเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่หน้าร้านแหละค่ะทุกคน
มาได้ไงมาใครล่ะน่ะ
ค่ะลูกค้าก็เดินเรื่อยๆค่ะ เดินเรื่อยๆอยู่ตลอดนะคะ ทั้งวันค่ะ
เวลาแล้วมากับไผ
ค่ะ
เอามากับยายนัดยายไว้
ค่ะ ลูกค้าก็สนุกสนานนะจ๊ะ
ไปกอดกันไป
ไม่เหงาหรอกค่ะ เราเป็นแม่ค้านะคะ ไม่เหงา
อะไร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 
ค่ะ วันนี้ก็ทำงานทั้งวันค่ะทุกคน ยัง ไม่มี งานส่งเจ้านายเลยสัก ที่ค่ะ ก็ขอทำงานก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยว
บ่จ้ะแม่เราหน่อยซ้ำพี่นี่ล่ะแต่ว่าเราสิสูงกว่าแต่ว่าเราก็สูงใหญ่กว่า
<chuckles>
บ่หัก มันหนักแล้ว
ค่ะ เราก็นี่แหละเปลี่ยนหุ่นโชว์บ้างจัดของเรียงของบ้างนะคะ ทุกคนนี่คือหน้าที่นี่คืออาชีพนะคะของเราเนาะ
หนา
ค่ะ
แล้ว
พนักงานขายเนาะก็จัดการขายเกี่ยวกับ
แล้วถูกใจแหละ
ค่ะ เราก็อยู่หน้างานค่ะทุกคน อยู่หน้างานจ้ะ นี้จ้า ก็ขายของนะจ๊ะทุกคนยังไม่มีโอกาสได้ลงคลิปเลยจ้ะ เพราะว่าลูกค้าก็ค่อนข้างเดินจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคนจ้ะ ค่ะ เราก็ ทำงานจ้ะวันนี้เนาะสินค้าเข้าค่ะ ใกล้จะช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ก็ ลูกค้าเริ่มกลับมาบ้านแล้วจ้ะ ลูกค้าเริ่มกลับบ้าน ลูกค้าเริ่มแบบว่า พาครอบครัวนะคะมาซื้อเสื้อผ้าค่ะไปฝากนะคะ ฝากคนเฒ่าคนแก่ค่ะ แล้วช่วงอากาศเย็นด้วยนะคะ ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ไหมพรมค่ะ ไหมพรมเสื้อกันหนาวนะคะ แขนยาวค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ที่ลูกค้ากำลังชมอยู่นี่แหละจ้ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็จะเป็นสไตล์นี้แหละจ้ะ ลูกค้าก็กำลังตัดสินใจนะคะ เลือกซื้ออยู่จ้ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันที่ 22 ค่ะ 22 ธันวาคมนะคะ เราก็ค่ะ ขายของทำงานทั้งวันค่ะทุกคนจ้ะ เราก็จะพาทุกท่านมาดูลูกค้ากันนะคะ